บทที่ห้าสิบ อากาศหนาวขึ้นเรื่อยๆใต้ซานซานก็สู่ฤดูจำศีลแล้ว หลู่อี้กลัวใต้ซานซานจะหนาว จึงได้พามันไปยังศาลาอุ่นในตำหนักชื่อหนิง แต่จี้เหิงคิดว่าไม่ค่อยเหมาะสมนัก หากเต่ายักษ์ไปทำให้ไทเฮาตื่นตระหนกจะทำอย่างไร ดังนั้นเขาจึงสั่งให้คนไปย้ายใต้ซานซานมาไว้ที่ตำหนักเฉียนชิง ดังนั้นหากหลู่อี้ต้องการจะเล่นกับใต้ซานซานก็ต้องมาที่ตำหนักเฉียนชิง แน่นอนว่าก่อนอื่นเขาจะต้องเข้าไปถวายพระพรเสด็จพ่อ จากนั้นยังต้องยืมตัวเถียนชีมาด้วย ครั้งนี้จี้เหิงก็เดินตามทั้งสองคนไปดูใต้ซานซานด้วยกัน เขาไม่เข้าใจจริงๆว่าเจ้าเต่ายักษ์หดหัวหดขาเข้าไปจำศีลอยู่ในกระดองแล้ว หลู่อี้ยังจะไปดูกระดองเจ้าเต่ายักษ์เพื่ออะไร หลู่อี้จูงมือเถียนชีพางชี้นิ้วไปยังพวงน้ำเต้าที่วางอยู่บนกระดองของใต้ซานซาน เขาแย้มยิ้มถามเถียนชี เถียนชี งามหรือไม่ เถียนชีมองของสิ่งนั้น แล้วตกตะลึงจนตาแข็งค้าง เชือกที่ร้อยน้ำเต้า ถักทอด้วยด้ายสีทอง น้ำเต้าขนาดเล็กเหล่านั้น แกะสลักชั้นอัญมณีใสแววมองผ่านได้ ทั้งยังมีใบไม้สีเขียวมรกตกระจ่างราวกับหยดน้ำ น้ำเต้าเซียนเจ็ดสมบัติ นางเคยเห็นมานานแล้ว มันเคยอยู่ที่บ้านของนาง เถียนชีนึกย้อนไปถึงเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้น มือของนางค่อยๆกำแน่นโดยไม่รู้ตัว มือของหลูอี้ถูกเถียนชีบีบจนรู้สึกเจ็บ แต่เขาอดทนไว้ไม่ร้องออกมา จีเหิงไม่ได้สังเกตท่าทีที่ผิดปกติของเทียนชี พอเขาก็มีท่าทีไม่เหมือนเดิมเช่นกัน เอาของสิ่งนี้มาจากที่ใด แม่นมรีบตอบทันที ทูลฝ่าบาท ขันทีจากร้านเป่าเหอนำมาถวายให้องค์ชายเพคะ คนของร้านเป่าเหอต้องการเอาใจหลูอี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพียงแต่น้ำเต้าพวกนี้จู่ๆจี้เหิงก็ถอนหายใจยาวออกมา เมื่อเถียนชีได้ยินเสียงถอนหายใจของฮ่องเต้ นางจึงพูดว่า ฝ่าบาทรู้จักของสิ่งนี้หรือพะยะค่ะ นี่เป็นของที่เจิ้นได้มอบให้อาจารย์จี้มาหลายปีก่อน ครอบครัวของอาจารย์จี้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้น ทำให้ของสิ่งนี้ถูกเปลี่ยนมือไปมา จนจะได้พบกับมันอีกครั้ง แม้ว่าของสิ่งนี้จะยังอยู่ แต่คนกลับ พูดไปก็ถอนหายใจ เถียนชีถามอย่างลองเชิง อาจารย์จี้คือผู้ใดบ่าวไม่เคยได้ยินมาว่าราชสำนัก มีขุนนางท่านใดแซ่จี้เลยสักคน เจ้าเคยได้ยินชื่อ จี้ชิงอินหรือไม่ บ่าวด้อยปัญญาไม่เคยได้ยินมาก่อนพะยะค่ะ อาจารย์จี้เป็นคนที่เจิ้นเชื่อใจมากที่สุด แต่ต่อมาขอถูกเฉินอู่ย่งให้ร้าย จนต้องถูกเนรเทศไปยังเหลียวตง ท้ายที่สุดก็ไม่รู้ว่าเขามีจุดจบเช่นไร เดิมทีเจิ้นต้องการคืนความเป็นธรรมให้เขา แต่ไม่ว่าจะจะสืบเรื่องนี้อย่างไร ก็ไม่พบทั้งคนเป็นและคนตายเลยแม้แต่คนเดียว อีกทั้งยังมีข่าวลือว่าเขาหนีไปเข้าร่วมกับแคว้นอื่นแล้ว เจิ้นจึงได้เก็บคดีนี้เอาไว้ จนถึงตอนนี้ก็ไม่มีการตัดสิน เถียนชีได้ยินเช่นนั้นก็หวั่นไหวจนอยากบอกความจริงทั้งหมดกับฮ่องเต้แต่เมื่อลองคิดดูแล้วนางยังไม่มีหลักฐานต่อให้บอกว่าตนเองเป็นบุตรสาวของจี้ชิงอินเขาก็อาจจะไม่เชื่ออีกทั้งเมื่อครู่ฮ่องเต้เพิ่งจะพูดว่าบิดาของนางมีความสำคัญต่อฮ่องเต้อยู่ไม่น้อยหากบอกไปว่าตนเองเป็นบุตรสาวฝ่าบาทคงจะคิดว่านางสวมรอยเป็นบุตรสาวของขุนนางคู่ใจก็เป็นได้นอกจากนี้ นางยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าซุนฉงรุ่ยขายสหายเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานจึงไม่อาจร้องขอความเป็นธรรมหากต้องการกำจัดซุนฉงรุ่ยมีเพียงวิธีเดียวคือลงมืออย่างลับๆเวลานี้ยังไม่ควรให้ฮ่องเต้รู้ตัวตนที่แท้จริงและจุดมุ่งหมายของนางมิฉะนั้นฮ่องเต้คงจะขัดขวางไม่ให้นางใส่ร้ายขุนนางผู้จงรักภักดีของเขาเป็นแน่เมื่อคิดได้เช่นนี้เถียนจีจึงได้แต่กลืนคำพูดทั้งหมดลงไป แปดปีก่อนในคืนที่ท้องฟ้ามืดมิดไร้แสงจันทร์วันนี้หิมะตกหนักตลอดทั้งวันหิมะเพิ่งจะหยุดไปได้ไม่นานทำให้ทิวทัศน์เหมือนถูกปกคลุมไปด้วยสีขาวราวกับหยกมันแพะบรรยากาศเต็มไปด้วยความหนาวเหน็บที่แห่งนี้เบื้องหน้าไม่มีหมู่บ้านเบื้องหลังก็ว่างเปล่าแต่ท่ามกลางกองหิมะขาวโพลนสุดลูกหูลูกตากลับมีบ้านอยู่หลังหนึ่งบ้านหลังนี้เคยเป็นวัดร้างที่ไม่รู้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมายาวนานเท่าใดอิฐที่อยู่ตามกำแพงพังทลายลงมาหน้าต่างเต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุมที่ขยับไหวไปตามแรงลมเมื่อมองผ่านหน้าต่างเข้าไปก็จะเห็นว่าภายในมีแสงไฟสลัวๆอยู่ ภายในห้องมีเสียงถอนหายใจยาวดังขึ้นเสียงถอนหายใจนี้ฟังดูเย็นเยียบกว่าคืนที่หิมะตกในทิศตะวันตกเฉียงเหนือเสียอีกจากนั้นก็มีเสียงของหญิงสาวผู้หนึ่งดังขึ้น ท่านพี่ตราบใดที่ยังมีชีวิตย่อมต้องมีความหวังนะเจ้าคะ ชายผู้หนึ่งตอบว่า ข้าเกรงว่าจะไม่สามารถยืนหยัดจนถึงวันนั้น ไม่คิดว่า ข้าจี้ชิงอินทำงานรับใช้ราชสำนักและก็แว่นแคว้นจงรักภักดีมาโดยตลอด แต่วันนี้กลับถูกขุนนางโฉดชั่วแหวงกัด จนต้องมาตกระกำลำบากเช่นนี้ แม้จะถูกตัดสินลงโทษให้เนรเทศแต่ดูจากจิตใจต่ำช้าของเฉินอู่ยง เขาไม่มีทางปล่อยข้าไปอย่างแน่นอน ไม่แน่ว่าอีกไม่นานก็คงส่งคนมาเอาชีวิตข้าแล้ว ข้าไม่กลัวตายแต่ข้ากลัวจะทำให้คนในครอบครัวลำบากไปด้วย ทำใจให้สบายเถิดเจ้าค่ะแม้เฉินอู่ยงจะกำเริบเสบสารเพียงใดแต่ท่านก็ยังเป็นคนสนิทขององค์รัชทายาท เขาคงไม่กล้าเอาชีวิตท่านจริงๆหรอกตอนนี้พวกเราถูกเนรเทศมายังเหลียวตง ผ่านไปอีกไม่กี่ปีก็คงได้รับการอภัยโทษยังมีหวังที่จะได้กลับเมืองหลวงถึงตอนนั้นก็คงจะไม่เลวร้ายไปกว่าตอนนี้แน่นอน ยามนี้ในราชสำนักวุ่นวาย มีแต่อันตรายที่มองไม่เห็นขุนนางตงฉินล้วนถูกให้ร้ายเมืองหลวงในเวลานี้ไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยอีกแล้ว ครั้งนี้พวกเราถูกเนรเทศก็ไม่ได้เลวร้ายไปเสียทั้งหมดนะเจ้าคะ ที่เจ้าพูดมาข้าล้วนเข้าใจดี เพียงแต่หากเจ้ายังติดตามข้า มีแต่ทำให้เจ้าต้องลำบาก ท่านพูดเช่นนี้ได้อย่างไรข้าเป็นภรรยาของท่าน สมควรแล้วที่ข้าจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับท่าน ชายผู้นั้นถอนหายใจอีกครั้ง ข้ารู้จักกับซุนชงรุ่ยมายี่สิบกว่าปี คิดไม่ถึงว่าเขาจะกล้าหักหลังข้าเพื่อเอาตัวรอด ช่างน่าเวทนาและสังเวชใจยิ่งนัก หญิงผู้นั้นพูดปลอบ มีคำกล่าวไว้ว่า คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ ซุนชงรุ่ยเป็นสหายรักของท่าน บางทีคนร้ายอาจไม่ใช่เขา แต่เป็นผู้อื่นพูดให้ร้ายท่านกับเฉินอู่ยงก็เป็นได้ คำพูดเหล่านั้น ข้าเคยพูดกับซุนชงรุ่ยเพียงคนเดียว ต่อมาเฉินอู่ยงพูดคำเหล่านั้นต่อหน้าข้า โดยไม่ตกหล่นแม้แต่คำเดียว ชัดเจนแล้วว่าไม่มีทางเป็นคนอื่นอย่างแน่นอน ตอนนี้ข้ากับเจ้ากำลังลำบาก องค์รัชทายาทที่ถูกคนของเฉินอู่ยงคอยจับตามอง ยังอุตส่าห์หาวิธีออกมาพบข้าได้ ถ้าเขาจริงใจต่อข้าจริงๆ เหตุใดจึงไม่โผล่หน้ามาเลยเล่า ทั้งสองคนทอดถอนใจ ความเมตตาที่องค์รัชทายาทมีให้ข้า ไม่รู้ว่าข้ายังมีโอกาสได้ตอบแทนอีกหรือไม่ ในตอนนั้นเองก็มีเสียงของบุรุษอีกหนึ่งคน ดังขัดจังหวะพวกเขาบ่นอะไรกัน แค่อากาศหนาวก็จะทำให้ข้าแข็งตายอยู่แล้ว ชายหญิงคู่นั้นจึงไม่ได้พูดอะไรอีก ภายในห้องเงียบสงัด ครู่หนึ่งก็มีเสียงเพลงอ่อนหวานของสตรีผู้นั้นดังขึ้นเบาๆ ราวกับสายธารเล็กๆ ที่ไหลไปอย่างเชื่องช้าเงียบสงบ แต่กลับสามารถดึงดูดให้ผู้คนหลุดเข้าไปในห้องแห่งความฝันได้ นางกำลังกล่อมเด็กคนหนึ่งให้นอนหลับ เด็กหญิงที่อยู่ในอ้อมแขนกลับลืมตาแป๋วไม่มีท่าทีง่วงนอนเลยแม้แต่น้อย ตอนนี้พวกเขากำลังนั่งล้อมวงอยู่หน้ากองไฟกองหนึ่ง แสงไฟส่องกระทบผนังห้อง บนนั้นมีตัวอักษรจารึกเอาไว้ ดูเลือนลางไม่ชัดเจนไปตามกาลเวลา ลักษณะของลายเส้นพู่กันดูหยาบและแปลกตา เมื่ออยู่ภายใต้แสงไฟกลับดูคล้ายกับภูตผีปีศาจ พระพุทธรูปดินเหนียวที่แขนขาดไปข้างหนึ่ง ตั้งอยู่กลางห้องโถง ใบหน้าที่หลุดลอกออกมาหลายส่วน ดูน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง เพราะนอกจากไม่มีอะไรเหมือนพระพุทธรูปแล้ว ยังดูเหมือนยมทูตเสียมากกว่า เด็กหญิงนั่งเงียบไม่พูดไม่จา นางไม่ได้ตกใจจนดูพูดไม่ออก นางไม่ได้หวาดกลัว แต่กำลังหนาวจนตัวแข็ง ในวัดมีลมพัดเข้าออกทั้งสี่ด้าน แม้พวกเขาจะก่อกองไฟ แต่ความร้อนจากกองไฟที่ถูกความเย็นจากภายนอกเข้ามาแทนที่อย่างรวดเร็ว บนตัวนางสวมใส่เสื้อผ้าเพียงแค่สองชั้น ชุดตัวในที่บางเบากับชุดนักโทษที่บางไม่แพ้กัน น่าเสียดายที่ชุดสำหรับฤดูหนาว ที่สหายของบิดาได้มอบเอาไว้ให้ก่อนหน้านี้ ถูกเจ้าหน้าที่ทางการที่อยู่ตรงหน้ายึดไปตั้งแต่แรกแล้ว เจ้าหน้าที่มีทั้งหมดสี่คน พวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าฝ้ายตัวหนา นั่งกอดอกซุกตัวเรียงกันเพื่อคลายความหนาว บางครั้งพวกเขาก็ก่นด่าอากาศที่หนาวเหน็บ ไม่ก็ก่นด่างานที่ได้รับมอบหมายฤดูหนาวเช่นนี้กลับให้เดินทางมาส่งนักโทษถึงชายแดนทิศตะวันออกเฉียงเหนือโชคร้ายต้องมาเจอกับพายุหิมะจึงไม่สามารถเดินทางต่อได้ทั้งยังหาโรงเตี๊ยมไม่ได้อีกพวกเขาจึงต้องตกระกำลำบากอยู่ในวัดร้างซมเศร้าแห่งนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ระดับล่างคนไหนโชคร้ายไปกว่าพวกเขาอีกแล้ว นักโทษมีทั้งหมดสี่คนเป็นคู่สามีภรรยาบุตรสาวบุตรชายอีกอย่างละหนึ่งคนเด็กหญิงอายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีเด็กชายอายุอย่างน้อยก็ประมาณ สองถึงสาม ปีเด็กทั้งสองคนได้รับโทษตามบิดามารดาเนื่องจากเดินทางไกลอย่างยากลำบากพวกเขาดูเหนื่อยล้าและพ่ายผอมจนใบหน้าซูบตอบทำให้ดวงตาดูกลมโตกว่าปกติเวลานี้เด็กชายอยู่ในอ้อมแขนของบิดาเขาหนาวสั่นจนยากที่จะข่มตาให้หลับได้ พวกเจ้าหน้าที่ทั้งสี่คนรู้สึกเบื่อหน่ายจึงหันไปมองสำรวจนักโทษหญิงผู้นั้นเป็นสตรีวัยกลางคนแต่ก็ยังดูมีสง่าราศีอยู่ไม่น้อยส่วนเด็กหญิงที่อยู่ในอ้อมแขนนางดูสกปรกมอมแมมแต่ก็หน้าตางดงามหมดจดพวกเจ้าหน้าที่ลูบคางของตนพลางส่งสายตากันไปมา เข้าใจความคิดของกันและกันดังนั้นพวกเขาจึงมองหน้ากันด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์อยู่นอกเมืองที่ห่างไกลเช่นนี้จะหาความสำราญจากนักโทษสักหน่อยก็คงไม่มีปัญหาอะไรกระมังแต่ไม่รู้ว่าควรจะเล่นกับลูกหรือคนแม่ก่อนดีพวกเขาเริ่มเสียงแตกคิดไม่เหมือนกันจนสุดท้ายก็มองไปที่เด็กหญิงที่ไม่ได้ใส่ตรวนและตัดสินใจตรงกันว่าจะลิ้มลองนางดูก่อน ทันใดนั้นสายตาทุกคู่ก็หยุดอยู่ที่ร่างบางของเด็กหญิงที่กำลังสั่นเทาแม้เด็กหญิงไม่เข้าใจว่าเขาต้องการสิ่งใดแต่สายตาเช่นนั้น นางรู้สึกไม่สบายใจทั้งยังรู้สึกคลื่นไส้จนอยากจะอาเจียนเจ้าหน้าที่สองคนลุกขึ้นและเดินตรงมาฉุดกระชากร่างของเด็กหญิงออกจากอ้อมแขนของมารดาแล้วลากนางไปยังมุมห้องส่วนอีกสองคนก็ช่วยกันควบคุมตัวนักโทษคนอื่นไม่ให้พวกเขาขัดขืน ในห้องพลันมีเสียงตะโกนโวยวายอย่างเกรี้ยวกราดของชายผู้เป็นบิดาเสียงร้องไห้อ้อนวอนราวกับจะขาดใจของหญิงผู้เป็นมารดาเสียงกรีดร้องอย่างตื่นตระหนกของเด็กหญิงและเสียงเด็กชายก็ร้องไห้พอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรตามมาด้วยเสียงพูดคำหยาบโลนอย่างสนุกสนานของเจ้าหน้าที่เด็กหญิงจับเสื้อผ้าของตนไว้แน่นแต่ชุดนักโทษของนางก็ยังถูกฉีกออกมาจนได้มีคนหนึ่งล้วงมือเข้ามาในเสื้อเมื่อมือหยาบสัมผัสโดนเอวบางเขาก็ครางออกมาอย่างพึงพอใจส่วนอีกคนหนึ่งใช้มือตึงแขนนางเอาไว้ไม่ให้ดิ้นอีกมือหนึ่งก็พยายามดึงถึงเสื้อตัวในออกแต่ยังไม่ทันที่จะฉีกขาดเขาก็อดใจไม่ไหว ก้มลงไปจุมพิตต้นคอของเด็กหญิงอย่างหิวกระหาย นางตกใจกรีดร้องจนแทบสิ้นสติ และตอนนั้นเองก็มีเสียงดังขึ้น ประตูวัดร้างถูกถีบจนเปิดออกอย่างแรง มีคนจำนวนหนึ่งกระโดดเข้ามา เมื่อเห็นว่าด้านหน้าพระพุทธรูปมีคนหลายคน พวกเขาก็ชูดาบขึ้นฟาดฟัน เหตุการณ์ภายในห้องกลายเป็นความโกลาหลขึ้นมาทันที มือที่กำลังล่วงเกินเด็กหญิงพางหยุดชะงัก เมื่อเด็กหญิงได้สติก็เห็นบิดาของนางกำลังวิ่งตรงมาหาทั้งที่ยังสวมตรวน แต่เขาเพิ่งวิ่งมาได้ไม่กี่ก้าวก็ถูกชายชุดดำที่อยู่ด้านหลัง ยกดาบขึ้นฟันเสียก่อน มารดาของนางนอนจมกองเลือดอยู่ก่อนแล้ว พวกเจ้าหน้าที่ทางการกำลังนั่งคุกเข่าวางมือบนท้ายทอยอย่างยอมจำนน ไม่มีใครกล้าขัดขืนแม้แต่คนเดียว น้องชายของนางทั้งร้องไห้ทั้งวิ่งหลบ เนื่องจากเขาตัวเล็ก เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว ชายชุดดำคนหนึ่งฟันเขาไปสองสามครั้งก็ยังไม่โดน แต่เพียงครู่เดียวก็มีชายชุดดำอีกคนมาดักหน้าเขาเอาไว้ เด็กชายรู้ดีว่าหนีไม่รอดแล้ว ก่อนตายจึงตะโกนออกมาว่า พี่สาว รีบหนีไป ในที่สุดเด็กหญิงก็ได้สติขึ้นมา นางต้องหนี แต่จะหนีไปที่ใดเล่า คนชุดดำก็มองมาทางนาง แล้วมุ่งตรงเข้ามา เด็กหญิงไม่มีเวลาครุ่นคิด นางวิ่งไปยังบานหน้าต่างที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ปีนออกไป นับว่าโชคดีที่บานหน้าต่างไม่สูงนัก จึงปีนออกมาได้อย่างง่ายดาย จากนั้นก็วิ่งหนีเข้าไปในกองหิมะอย่างไม่กลัวตาย เพราะว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆจะวิ่งหนีกลุ่มนักฆ่าพ้นได้อย่างไร เพียงไม่นานก็ถูกพวกเขาวิ่งไล่ตามจนทัน นางคิดว่าคงต้องตายเสียแล้ว แต่ทันใดนั้นนางรู้สึกว่าใต้ฝ่าเท้าว่างเปล่า จากนั้นร่างของเด็กสาวก็ถลายลื่นลงไปตามเนินเขา กลิ้งลงไปตามทางลาดชัน ยังไม่ทันจะกลิ้งไปจนสุดทาง หิมะก้อนใหญ่ที่ทับถมกันอยู่ด้านบนก็ถล่มไล่หลัง ทำให้ร่างของนางติดอยู่ใต้กองหิมะ ไม่สามารถวิ่งหนีต่อไปได้ ชายชุดดำจำนวนหนึ่งลงมาขุดหิมะ หมายจะเอาตัวเด็กหญิงออกมา พลางเอาดาบแทงไปในกองหิมะเพื่อปลิดชีพ ในขณะที่พวกเขากำลังค้นหากันอยู่นั้น ก็มีเสียงสัญญาณดังมาจากที่ไม่ไกล พวกเขาจึงได้พากันกลับไปยังวัดร้างทันที เด็กหญิงพยายามคลานออกจากกองหิมะอย่างยากลำบาก นางนั่งยองอยู่บนพื้นหิมะ ไม่รู้สึกเหน็บหนาว ราวกับตกลงไปในบึงน้ำแข็ง แต่สิ่งที่หนาวกว่าค่ำคืนอันมืดมิด ก็คือหัวใจของนาง ตายแล้ว ตายหมดแล้ว บิดามารดาน้องชาย ทุกคนตายหมดแล้ว ตายต่อหน้าต่อตาของนาง ภาพอันแสนน่ากลัว นางจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต นางนั่งอยู่บนพื้นที่เต็มไปด้วยหิมะ สองมือกอดเข่าและก้มหน้าซุกหน้าร้องไห้อย่างสิ้นหวัง ชายสวมชุดล่าสัตว์ผู้หนึ่งเดินผ่านมาเมื่อเห็นเด็กสาวชุดขาวนั่งร้องไห้อยู่ด้านล่างเนินเขาที่เต็มไปด้วยหิมะก็รู้สึกตกใจรีบเดินหนีแต่เดินไปได้ไม่ไกลก็ได้ยินเสียงร้องไห้อันเจ็บปวดดังขึ้นเรื่อยๆเขาสงสารจึงได้เดินกลับมาดูเด็กหญิงผู้นั้นพร้อมกับถามว่า เจ้า เจ้าเป็นผีใช่หรือไม่ เด็กหญิงส่ายศีรษะทั้งน้ำตา สกุลเทียนมีอาชีพเป็นนายพรานล่าสัตว์ช่วงนี้พวกเขามีเรื่องให้กลุ้มใจเป็นอย่างยิ่งจึงไม่ได้สนใจเด็กหญิงที่เพิ่งเก็บกลับมาด้วยเท่าใดนักสาเหตุที่ทำให้ทุกคนในบ้านเป็นกังวลก็คือบุตรชายคนที่เจ็ดของพวกเขาเกิดมาพร้อมความผิดปกติของอวัยวะสืบพันธุ์ไม่เจริญเติบโตตั้งแต่เด็กก็มีร่างกายอ่อนแอเมื่อเติบโตขึ้นก็ไม่สามารถช่วยเหลืองานในครอบครัวได้ไร้เรี่ยวแรงทั้งยังไม่สามารถมีทายาทบิดามารดาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาตัวรอดต่อไปในภายภาคหน้าได้อย่างไรประจวบเหมาะกันในหมู่บ้านมีคนผู้หนึ่งเคยไปขันทีอยู่ในวังหลวงแต่เนื่องจากอายุมากแล้วจึงเกษียณกลับมาอยู่บ้านเกิดขันทีเฒ่าเก็บเงินได้จำนวนหนึ่งก็แต่งงานกับหญิงม่ายแล้วรับเลี้ยงบุตรชายบุญธรรมคนหนึ่งพวกเขาใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข สองสามีภรรยาสกุลเทียนจึงเกิดมีความคิดบางอย่างนำจิ้งจอกเงินที่ล่าได้พร้อมกับพาตัวบุตรชายไปเยี่ยมเยียมขันทีเฒ่า ขันทีเฒ่าเป็นคนจิตใจมีเมตตาเมื่อรู้พวกเขามาเพราะเหตุใดก็ไม่ได้รับจิ้งจอกเงินตัวนั้นเอาไว้แต่กลับบอกหนทาง และขั้นตอนในการเป็นขันทีให้ฟังอย่างละเอียดขันทีไม่ใช่อาชีพที่มีเกียรติจึงไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากนักแค่เดินทางไปเมืองหลวงเพื่อลงชื่อเข้าคัดเลือก นายพรานรู้ว่าฐานะในวังหลวง ของขันทีเฒ่าต้องไม่สามัญเพราะยังมีสหายอยู่ในวังหลวงอีกไม่น้อยเขาจึงขอรบกวนให้ขันทีเฒ่าช่วยเหลือสักหน่อยแต่ขันทีเฒ่ากลับโบกมือปฏิเสธพร้อมกับบอกว่า เขาไม่ถูกกับขันทีใหญ่ครับวังหลวงที่มีนามว่าเฉินอู่ยงหากให้เฉินอู่ยงรู้ว่าเด็กชายเป็นคนที่เขาแนะนำมาเกรงว่าจะไม่เป็นผลดีนายพรานจะได้หาคนไปช่วยลงชื่อเข้าคัดเลือกเป็นขันทีให้กับบุตรชายที่เมืองหลวงจากนั้นก็หาคนช่วยทำการตอนให้บุตรชายขั้นตอนต่อไปเรียกว่าการชำระล้างร่างกายการชำระล้างร่างกายของขันทีไม่ได้มีคนของทางการเป็นผู้ดำเนินการแต่เป็นแค่หมอชาวบ้านจำนวนไม่น้อยที่แย่งงานกันเพราะต้องการชื่อเสียงต่อมาทางการจึงได้ปล่อยให้พวกลงทะเบียนเป็นขันทีดำเนินการในขั้นตอนนี้เองโดยผู้เจ้าหน้าที่รับผิดชอบเพียงแค่ตรวจร่างกายเท่านั้นหากตรวจผ่านเกณฑ์ก็จะได้เป็นขันที การจะหาหมอทำการตอนที่มีฝีมือไม่ใช่เรื่องง่ายในหมู่บ้านที่ห่างไกลและยากจนหมอตอนที่นายพรานเถียนหามาได้อย่างยากลำบากเป็นหมอมือใหม่ที่เพิ่งทำงานด้านนี้เมื่อลงมีดไปก็ทำเอาเด็กชายเจ็บจนหน้าซีดเผือดไร้ซึ่งความรู้สึกต่อมาเขาก็ถูกหามออกจากโรงหมอเมื่อกลับมาที่บ้านก็มีไข้ขึ้นสูงตลอดเวลาหลังจากที่เขาสลบไป ทางบ้านจึงรีบเชิญหมอในหมู่บ้านมาดูอาการ หมอได้บอกว่าพวกเขาอาการแย่มาก เหลือชีวิตต่อไปได้ไม่อีกกี่วัน มารดากอดบุตรชายร้องไห้จนเป็นลมหมดสติไปหลายรอบ ตอนที่นายพรานเถียนพบเด็กหญิงนั้น เขาเพิ่งกลับมาจากการไปส่งหมอกลับบ้าน เขาคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด เป็นเพราะชาตินี้เขาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปไม่น้อย สร้างบาปกรรมมากมาย บาปกรรมจึงเป็นตกอยู่กับบุตรชายของเขา เมื่อพบกับเด็กหญิงเร่ร่อนไร้ที่พึ่ง นายพรานเถียนจึงรู้สึกสงสาร อดไม่ได้ที่จะพาตัวนางกลับมาด้วย หากไม่รีบหาที่อบอุ่นร่างกาย คืนนี้นางต้องแข็งตายอยู่ในป่า เมื่อเขาถามชื่อของเด็กหญิง นางกลับตอบเขามาเบาๆ ข้าชื่ออาเจ้า เมื่อถามอย่างอื่นนางก็ไม่ยอมตอบอีก พร้อมกับมองเขาด้วยสายตาหวาดระแวง เด็กหญิงเดินทางกับชายแปลกหน้าตามลำพัง และระมัดระวังตัวบ้างก็พอจะเข้าใจได้ นายพรานเถียนไม่ถือสา และพาอาเจ้ากลับมาที่บ้านด้วย วันต่อมาอาเจ้ากล่าวขอบคุณนายพรานเถียนแล้วขอตัวออกมา นางเดินกลับไปยังวัดร้าง ตามที่พอจะจำได้ นางไม่อาจปล่อยให้คนในครอบครัวตายโดยไม่มีที่กลบฝัง ภายในวัดร้างนั้นเงียบสงัด รอยเลือดบนพื้น จับตัวแห้งไปแล้ว กลิ่นคาวเลือดก็ถูกลมทั้งคืนพัดให้จางหาย ด้านในมีร่างไร้วิญญาณของพวกเจ้าหน้าที่นอนอยู่ แต่กลับไม่มีร่างของคนในครอบครัวนางเลย เมื่อเดินหารอบวัดร้าง ก็ไม่พบร่างของใครอีกแม้แต่คนเดียว นางหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเขาก็แค่บาดเจ็บและหนีออกไปได้ มีความคาดหวังที่งดงามจนนางแทบเชื่อว่าเป็นความจริง แต่ความจริงก็คือบริเวณที่บิดามารดารวมทั้งน้องชายของนางล้มลงเมื่อคืน รอยเลือดทั้งหมดถูกเช็ดทำความสะอาดไปแล้ว หากพวกเขาบาดเจ็บและหนีไปได้ ก็ยังเป็นไปไม่ได้ที่กำจัดรอยเลือดก่อนจากไป จึงเหลือเพียงเหตุผลเดียวก็คือ มีใครบางคนมาลบรอยเลือดทั้งหมด โดยจุดมุ่งหมายบางอย่าง เพราะเหตุใดเมื่อกำจัดรอยเลือดก็จะสามารถกำจัดร่องรอยบาดเจ็บของพวกเขาได้ อย่างน้อย หากมองรูปกันที่ปรากฏในตอนนี้ ก็เป็นไปได้ในแนวทางที่ว่า พวกเขาฆ่าเจ้าหน้าที่แล้วหลบหนีไป ที่แท้อีกฝ่ายไม่เพียงแต่ต้องการฆ่าคนในครอบครัวของนางเท่านั้น พวกเขายังป้ายความผิดฐานฆ่าเจ้าหน้าที่ให้บิดามารดาของนาง และก็น้องชายทำให้พวกเขาไม่อาจล้างมลทินได้ตลอดกาล แผนการอันโหดร้ายและเลือดเย็นนี้ทำให้อาเจ้าหนาวสั่นไปถึงกระดูก นางไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไป ทันใดนั้นด้านนอกก็มีเสียงคนดังขึ้น นางจึงรีบวิ่งเข้าไปหลบด้านหลังพระพุทธรูป พร้อมกับเงี่ยหูฟังภายในห้องอย่างตั้งใจ ผู้ที่เดินเข้ามาก็คือเหล่าใต้เท้าฝ่ายสืบสวน เมื่อเช้านี้ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้พบศพคนจำนวนหนึ่ง จึงรีบเดินทางมาทันที พวกเขาพบศพชายสี่คน ทั้งสี่คนล้วนใส่เครื่องแบบทางการ พวกเขาช่วยกันเคลื่อนย้ายศพทั้งสี่ออกไป เนื่องจากที่นี่หนาวเย็น และก็ห่างไกลไม่มีคนพลุกพล่าน จึงไม่กังวลว่าจะมีคนมายุ่มย่ามกับสถานที่เกิดเหตุ ดังนั้นจึงไม่มีใครเฝ้าที่วัดร้างนี้ อาเจ้าเดินออกจากด้านหลังพระพุทธรูป เมื่อมองไปรอบๆห้องโถง ก็ไม่มีใครแม้แต่คนเดียว นางไม่รู้ว่าควรไปที่ไหนต่อ ไม่ว่าอย่างไร นางจะต้องตามหาศพของคนในครอบครัวให้พบ นางออกมาหาศพของคนในครอบครัว บริเวณวัดร้างอยู่สองวันเต็ม ตอนกลางวันออกหาศพ เมื่อหิวก็กินอาหารแห้งที่ครอบครัวเถียนให้เอาไว้ ตอนกลางคืนนางก็กลับไปนอนพักในวัดร้าง ครอบครัวนายพรานเถียนได้ให้เสื้อผ้าหนาๆแก่นางมาไม่น้อย ภายในวัดร้างก็มีกองฟางที่พอจะช่วยให้ความอบอุ่นได้ เช้าวันที่สามเมื่ออาเจ้าตื่นขึ้นก็พบว่าด้านนอกวัดมีการเคลื่อนไหว นางคิดว่าเป็นพวกเหล่าใต้เท้าฝ่ายสืบสวนกลับมาตรวจสอบ จึงได้ไปหลบอยู่ด้านหลังพระพุทธรูปอีกครั้ง เสียงที่นางได้ยินกลับไม่ใช่เสียงพูดคุยของเหล่าใต้เท้าฝ่ายสืบสวน แต่เป็นเสียงคนชราที่ไอเป็นระยะ อาจจะรู้สึกประหลาดใจ จึงชะโงกหน้าออกมาจากด้านหลังพระพุทธรูป นางเห็นชายชราผู้หนึ่ง เขามีผมสีขาว แต่ไม่มีหนวดเครา ชายชราเห็นนางเช่นนั้น แม้จะอายุมากแล้ว แต่สายตายังคงแจ่มใส เจ้าคือบุตรสาวของใต้เท้าจี้ใช่หรือไม่ อาเจ้าตกใจยิ่งนัก นางไม่กล้าตอบเขา ท่านเป็นใครเจ้าคะ สถานที่แห่งนี้เกิดคดีฆาตกรรมขึ้น ท่านไม่กลัวถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือ ยังไม่ได้ไปจากที่นี่อีก ชายชรายกแขนเสื้อขึ้นซับน้ำตา อายุยังน้อย แต่กลับต้องเรียนรู้ที่จะระมัดระวังตัวถึงขนาดนี้ เด็กน้อยลำบากเจ้าแล้ว เจ้าไม่ต้องเป็นกังวล ข้าไม่ทำร้ายเจ้า ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นบุตรสาวของใต้เท้าจี้ เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ของเทียนเจียนฉุนมาตามหาเจ้าสี่คนพ่อแม่ลูก ข้าเห็นภาพเหมือนถึงรู้เรื่อง พวกเขาบอกว่าใต้เท้าจี้ฆ่าเจ้าหน้าที่ทางการที่ทำหน้าที่ควบคุมตัวแล้วหลบหนีไป ข้าจึงคิดว่ามีความเป็นไปได้สูง ที่ใต้เท้าจี้จะเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ดังนั้นวันนี้ข้าจึงมาที่นี่เพื่อเคารพวิญญาณ แต่ไม่คิดว่าจะพบกับเจ้า เช่นนั้นก็หมายความว่าใต้เท้าจี้ยังมีชีวิตอยู่ใช่หรือไม่ เมื่อได้ยินเขาพูดเช่นนี้ อาเจ้าก็ร้องไห้ออกมาอย่างอดไม่ได้ นางเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แก่ชายชราฟัง เมื่อชายชราได้ฟังก็น้ำตาไหลอาบแก้ม เมื่อหนึ่งคนแก่หนึ่งเด็กน้อย หยุดร้องไห้กันแล้ว ชายชราผู้นั้นก็บอกว่า เดิมทีข้าเป็นขันทีดูแลรับใช้ไทเฮา องค์รัชทายาท ข้าก็เป็นผู้เฝ้าดูแลจนเติบโต ข้ากับบิดาของเจ้าจึงเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน แต่น่าโมโหยิ่งนัก ที่ตอนนี้ข้าถูกเฉินอู่ย่องบีบบังคับ และกดดันมากมาย จนไม่สามารถช่วยเจ้าได้ ตอนนี้เจ้าไม่มีบ้านให้กลับแล้ว ไม่สู้กลับไปกับข้าก่อน เรื่องอื่น เราค่อยคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไป จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ